สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมเอ็มกับช่อง PM ford นะครับจากที่ตอนนี้นะครับ Ford เนี่ยได้เปิดตัวรถใหม่ถึง สอง รุ่นก็คือรุ่น Ford Everest Platinum นะครับแล้วก็ Ford Ranger Wildtrak นะครับซึ่งเป็นเครื่อง วี หก ทั้งคู่เลยนะครับวันนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาดูข้อมูลของรุ่น Ranger Wildtrak กันนะครับที่เป็นเครื่อง วี หก เนาะว่าจะมีข้อมูลของรุ่นนี้เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับผมถ้าใครพร้อมที่จะรับชมกันแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford ให้เราก่อนนะครับ ถ้าใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับรุ่น Ranger Wildtrak เครื่อง วี หก คันนี้นะครับก็คือจะเป็นเครื่องดีเซล วี หก นะครับจะต่างกับของรุ่น Ranger Raptor นั่นเองนะครับแล้วก็ segment ของคันนี้เนี่ยจะอยู่ระหว่างรุ่น Stormtrak และรุ่น Raptor นะครับราคาของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่สีนะก็คือสีขาวนะครับจากเดิมเนี่ยรุ่น Wildtrak จะเป็นสีขาวมุกเนาะคันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวธรรมดานะครับเป็นสีเทาดำสีดำแล้วก็สีเหลืองนะครับสีเหลืองจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับผมสำหรับเกียร์คันนี้นะครับจะได้เป็นเกียร์ สิบ สปีด แล้วก็เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นั่นเองนะครับจากรุ่นเดิมของ Wildtrak เนี่ยจะเป็นเกียร์ สิบ สปีด เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้านะครับคันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับสำหรับระบบการขับขี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ โฟร์ ดับเบิลยู ดี โฟร์ เอ นะครับก็คือเป็นแบบ full time และสามารถปรับเป็นแบบ part time ได้นะครับก็จะมี ทู high โฟร์ high โฟร์ low นะครับแล้วก็ โฟร์ เอ นะครับซึ่งโหมด โฟร์ เอ เนี่ยก็จะอยู่ในรุ่น Raptor นั่นเองนะครับนำมาใส่ในรุ่น Ford Next Gen Ranger Wildtrak ที่เป็นเครื่อง วี หก ตัวนี้ด้วยนะครับก็สามารถนำไปขับลุยๆกันได้อย่างเต็มที่ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะให้ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วมานะครับซึ่งลายล้อแม็กก็จะเปลี่ยนไปนะเป็นเหมือนกับรุ่น Everest Wildtrak นะครับ Everest Wildtrak ก็จะเป็น ยี่สิบ นิ้วนะครับก็จะเป็นลายเดียวกันกับรุ่น Wildtrak ที่เป็น Ranger เครื่อง วี หก ตัวนี้เลยนะครับเหมือนยกล้อตัวนู้นนะครับมาใส่ในเครื่อง วี หก ตัวนี้เลยนะครับจะเป็นสีทูโทนนะเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีเงินนะครับขนาดยางเนี่ยอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองครับ สำหรับฟังก์ชันที่น่าสนใจอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือ Zone Lighting นะครับอันนี้จะเป็นฟังก์ชันเปิดไฟส่องสว่างรอบตัวรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้ารถตัวจริงมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวฟังก์ชันนี้อีกทีหนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของรุ่น Ford Ranger Wildtrak เครื่อง วี หก คันนี้นะครับผม เรียกได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มมาให้มากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบหรือว่าสนใจรุ่น Ford Ranger Wildtrak เนี่ยก็เปิดจองภายในเว็บ Ford นะครับวันที่ ยี่สิบหก มีนานี้ด้วยนะครับหรือว่าใครจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็ทักมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ก่อนได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford ให้เราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ